คือตั้งแต่ ผม ก็ไม่ได้ทานอย่างอื่นเลยนะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทานแค่2 วัน แล้วก็ อาการปวดหลังหลังจากไปเจาะหลังมาไม่สบายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ปกติวันนี้ก็วิ่งได้แล้ว
อืม
แล้วก็อาการ
เป็นอะไรคะป่วยเป็นอะไรน้องป่วยเป็นอะไรบอกด้วย
น่าจะเป็นฮีทสโตรกมากกว่าแต่ว่าผมไปนอนโรงพยาบาลหลังสวนแต่ว่าหมอเจาะเลือดไป2
อ่า
ทิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ตรวจไม่พบเชื้ออะไรเอาเลือดไปเพาะเชื้อก็ไม่เจออะไร
ค่ะ
ก็เลยเจาะเอาน้ำไขสันหลังผมไปตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ สรุปออกมาก็คือบอกว่าคุณน่าจะเป็น เยื่อหุ้มสมองอักเสบก็คือใช้คำว่าน่าจะเป็น ก็คือไม่มีความชัดเจนเลยแต่ผมก็คือผมโดนเจาะหลังไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอออกจากโรงพยาบาลผมก็มีอาการปวดหลังตามมา แล้วก็ได้มาทาน ผลิตภัณฑ์เห็ดนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็สังเกตตัวเองมาเพราะว่าเพิ่งทานแค่2 วันแล้วอาการดีขึ้นแบบมากๆครับผม
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ